มาค่ะ วันนี้ มีพุทรามันสุกเร็วมากเลยค่ะ แม่อุ๊ยจะทำเมนู พุทราแบบว่าใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำปลาค่ะ ยำขยำ นี่นะคะ ขยำขยำ เอาไว้กินเล่นค่ะ เอาน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วก็ น้ำปลา น้ำตาลปี๊บแม่อุ้ยก็จะหมดแล้ว ต้องไปซื้อใหม่ ใส่น้ำปลาด้วยนะคะเพื่อนๆรสอะไรวะ นี่ แม่อุ้ยรู้สึกว่า อยากจะกิน พุทรานะคะ ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ อันนี้เป็นพริกเกลือพริกเกลือที่แม่อุ้ยทำจะไม่เผ็ดนะคะไม่ชอบเผ็ด แม่อุ้ยจะใส่ลงไป ไปเลยคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะ น้ำปลาน้ำตาลปี๊บ พริกเกลือใส่กะปิที่แม่อุ้ยทำกินเล่นนะคะ ใส่ไปเลย อันนี้เป็นพุทราที่แม่อุ้ยเก็บมานะคะมันสุกเร็วค่ะ แม่อุ้ยก็จะเอามาบี้บี้แม่อุ้ยจะไม่เอาเม็ด จะไม่เอาเม็ดนะคะ กินจะได้กินง่ายๆ เอาแต่เนื้อ เม็ดเราจะเอาทิ้งไปนี่ แล้วก็จะมาบี้ใส่ กระมัง อุ้ยเม็ด ตกลงไปอันนึงช่างมัน นี่นะคะ แม่อุ้ยไม่เอาเม็ดเอาแต่เนื้อ บี้ใส่ไป บี้ใส่ไปในกระมังเลยค่ะ หอมหอมกะปิ กินก่อนกิน นี่ค่ะ น้ำลายไหล มีใส่กะปิใส่พริกเกลือแล้วก็ใส่ น้ำปลานะคะ อร่อย อร่อยเอาแต่เนื้อก็ไม่เอา บี้เม็ดทิ้ง เอาเม็ดทิ้งให้หมด จะกินง่าย เอาเม็ดทิ้งนะคะ นั่งบี้ไป ค่อยๆไปไม่ค่อยมี รสชาติอร่อย <laughs> ทิ้งเม็ดจะเอาเนื้อโอ้ยยังไงวะเนี่ย ทิ้งเม็ดออกเอาเนื้อไว้ไม่ได้ ทิ้งเม็ดเอาเนื้อไปใส่ ท้องเสียไหมเนี่ย <laughs> มันไม่มีหนอนนะคะโชคดีที่ไม่มีหนอน เราจะไม่เอาเม็ด เราจะเอาแต่เนื้อ อร่อย ก็ได้ เม็ดหนึ่ง
แม่อุ๊ยก็นั่งแกะเอาเม็ดออกนะคะ
ใส่ไว้งี้ โอ้ยเข้มข้นเข้มข้น
หน้านี้เป็นหน้าพุทราค่ะ ก็เลยได้พุทราไว้เก็บกินนะคะ ขยำขยำ
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เวลาหิวเปรี้ยวๆหวานๆเราก็ เอาขึ้นมากินได้นะคะ
เดี๋ยว
ท้องไม่เสียค่ะพุทรามี
แม่อุ้ยจะชิมให้ดู
ความเย็นนะคะ กินไปแล้วทำให้ท้องเย็นค่ะ
อร่อย <laughs> ตะกร้าบาง แม่เมา กินไหม
มาเด้อเปรี้ยวๆหวานๆ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็
เดี๋ยวจะทำไว้กินเล่น
ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่อุ๊ย ช่วงนี้อากาศหนาวระวังสุขภาพด้วยนะคะ
เม็ดที่ไปเอาแต่เนื้อ
มีโรคระบาดในฤดูหนาวหลายโรคเลยค่ะ
แม่อุ้ยก็เก็บมาเยอะแยะเลย
ใกล้จะคริสต์มาสแล้วเขาก็ขอ Merry Christmas
แต่ก็ จิ้มพริกเกลือก็ไม่มัน
ให้มีความสุขทั่วๆกันทุกคน
ต้องทำอย่างนี้
ร่ำรวยเงินทองถูกหวยต้อนรับปีใหม่นะคะ
แกะ
ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
แกะแล้วก็ใส่ไป เม็ดไม่เอาค่ะเม็ดไม่เอา
น้ำลายไหลไปพร้อมๆกันค่ะ
นี่ เอาเม็ดทิ้งนะคะเอาแต่เนื้อ อร่อย มันต้องใช้เวลาแกะ เดี๋ยวแม่อุ๊ยแกะ ก่อนนะคะ
เสร็จแล้วค่ะพุทรา ซาคลุกพริกเกลือ อร่อยมาก คลุกสดๆเลยโอ้ย เอาไว้กินเล่นค่ะ ชิมก่อน สุดยอด